สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวยูทูบ มื้อนี้ก็สิได้เอาอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อ ที่ซื้อมาจากคลอง 5 ปทุมธานีครับ มาลงปลูก นี่ที่เห็นอยู่ในกระถางนี่คือเป็นอินทผลัมบาฮีพันธุ์สีเหลือง กินลูกสด ต้นนี้เป็นอินทผลัมตัวผู้ครับเนี่ย เพศผู้ ซื้อมากระถางละ 2,500 บาท ไปเที่ยวสวนอินทผลัมคลอง 8 ก็เลยถามว่าแหล่งขายอยู่ไส เขาก็บอกว่าอยู่คลอง 5 ก็เลยตามไปซื้อเอามาสี่กระถาง พ่อเวียงบ่มีเงินสิซื้อดอก ลูกสาวเป็นผู้ซื้อให้ เนี่ยแม่พรก็เริ่มสิปลูกครับ ขุดหลุมกว้าง 60 เซนคูณ 60 เซน แล้วก็ลึก 60 เซน แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกครับ ขี้งัว ขี้แกบ คลุกเคล้าใส่กัน อันดินดำๆ นี่คือดินปลูกผลไม้ซื้อในท้องตลาดครับ นี่แหละครับ อินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อ ต้นละ 2,500 ครับ ไปเที่ยวสวนเขา เห็นมีแต่งามๆ ครับ ลูกสาวก็เลยซื้อสี่ต้นครับ สี่ต้นก็ 10,000 บาท ต้นละ 2,500 ไอ้ตัวนี้เป็นต้นตัวผู้ครับ แม่พรเราก็สิจัดการปลูกครับ ปลูกระยะห่าง 5 คูณ 5 ครับ ระยะ 5 ต้น ต้นละ 5 คูณ 5 แต่ที่เขาปลูกกันนี่ เขาปลูกเป็นอาชีพเป็นอันนั้นอีหลี เขาก็ปลูก ก็เขาติดตามเบิ่งครับ เสิร์ชเบิ่งในยูทูบนี่ล่ะ ว่าเขาปลูกแนวใดแนวใด อันนี้พ่อเวียงกับแม่พรนี่แค่ปลูกเล่นๆ ครับ บ่หวังผลสิตอบแทนหยังดอกแค่ปลูกเล่นๆผู้เฒ่าเฝ้านาก็เลยจัดการปลูกลองเบิ่ง บ่หวังสิได้กินดอกครับ คือบ่หวังแหละเจ้าเนาะพ่อเวียง หวังได้จั่งใดอายุ73ปีแล้ว74ปีแล้ว เพื่ออินทผลัมนี่เป็นหมากอีก 4-5 ปีจั่งสิเป็นหมากมันสิได้กินอยู่บ่ แม่นไผชมคลิปนี้ บางคนก็ บอกว่าอยากเห็นต้นพันธุ์ ก็ค่อยเบิ่งอยู่ท้ายคลิปครับพ่อเวียงเสีย เอาลงไว้ท้ายคลิปครับ แหล่งจำหน่ายพันธุ์ก็มีอยู่ในหันล่ะครับอยู่ท้ายคลิปเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็เบิ่งไปนำกันเนี่ยแหละการปลูก ก็คือปลูกก็คือปลูกหั่นล่ะครับ ขุดหลุมก็ใส่ปุ๋ยคอกก็เอาอินทผลัมลง แล้วก็เอาฟางกบหน้ามันกันความชื้น แล้วก็รดน้ำ อินทผลัมบาฮีสีเหลืองนี่ ตัวนี้มันเป็นเพาะเนื้อเยื่อครับเพาะเนื้อเยื่อส่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ ต้นมันถึงเป็นราคาแพง ต้นละ 2,500 บาทต้นน้อยๆครับเพิ่งมีใบอยู่ 3-4 ใบครับ ตอนซื้อมา ก็ว่าแพงแล้วล่ะครับ แล้วก็ยังมีอยู่อีกคลิปหนึ่งที่แม่พรเพิ่นปลูก ก็อยู่ในช่องของ แม่พร มาแล้วจ้า แม่พรมาแล้วจ้า ก็เข้าไปเบิ่งเด้อครับอันนั้นสิเป็นการปลูก อินทผลัมที่เพาะเมล็ดเองครับที่เพาะเมล็ดเอง ผู้ใดชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นเป็นแนวใดก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพ่อเวียงแอนแม่พรในเด้อครับเด้อ อยู่ท้ายคลิปนี้ก็สิเป็นอันนั้นเด้อครับบัดนี้สิเป็นอินทผลัม ที่ไปซื้อมาจากคลองหาปทุมธานี ก็เบิ่งเอาครับแล้วก็เสิร์ชเข้าไปเบิ่ง มันจะมีหมายเลขโทรศัพท์บอกพร้อมครับอยู่ในหันว่าแหล่งที่จำหน่าย ก็ขอ ขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ ที่รับชม ช่องพ่อเวียงแอนแม่พร นี่แหละครับ อยู่ท้ายคลิปนี่แหละครับ เป็นแหล่งจำหน่ายครับ ถ้าไผอยากฮู้ก็ให้พิมพ์คำว่าต้นกล้าอินทผลัมเนื้อเยื่อนำเข้า ก็จะได้ชมคลิปนี้เต็มๆ วันที่ไปซื้อครับ ขอบคุณครับผม